สวัสดีเพื่อนๆสาวก Carano กันด้วยนะฮะ เอ้ยวันนี้มา Carano เว้ยแปลกปะเออเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบอาจจะยังเล่น Carano อยู่นะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับผมอ่ะไหนๆก็กลับมาเล่นแล้วใช่ไหมผมจะลดเลือดตัวเองนะครับให้เหลือหยดสุดท้ายนะครับก็เรียกได้ว่าประมาณแบบถ้าโดนอีกทีนึงก็คือแตกเลยนะครับผมจะลดเลือดตัวเองให้เหลือเลือดหยดสุดท้ายนะครับแล้วค่อยตั้งบอร์ดสู้นะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ไหมนะในเวลาที่คับขันนะครับฝีมือผมจะยังสู้ได้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
I have just begun. Ain't, ain't no mercy.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะเรากลับมารันวงการ Carano กันสักนิดนึงนะเออไม่ได้เล่นมานานเลยนะแต่ไหนๆเรากลับมารันวงการแล้วเนี่ยเราก็ต้องรันแบบแปลกๆสักนิดนึงอ่ะ challenge วันนี้นะครับผมจะทำ challenge อ่าเล่นหมากให้แพ้ต่อเนื่องยาวๆนะครับจนเราเหลือเลือดหยดสุดท้ายแล้วเราค่อยพลิกเกมมาสู้นะครับอืมเป็นไงน่าสนใจปะเออก็คือเราจะเอาให้แบบว่าเลือดเราแบบจุดต่ำสุดเลยแล้วเราค่อยตั้งบอร์ดสู้นะครับมาดูกันว่าจะทำได้ไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่ามันมีคนที่ลงหมากง่อยๆอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องง่อยกว่าอ่ะเราง่อยเลยไปอืมเออจุกอยู่จุกอยู่แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราตั้งใจจะแพ้อยู่แล้วแม่งลดหมากไม่ได้ตัว <laughs> แต่เฮเลนตัวเดียวมันทำอะไรไม่ได้ละจริงๆผมอยากเก็บดาซี่ไว้นะเนี่ยเราพยายามดูบ่อยๆนะครับว่ามีใครแบบลงหมากอะไรไหมนะแรงของผมตอนนี้นะครับอยู่แค่ diamond นะไม่ได้เล่นเลยนะคือก่อนหน้านี้หายไปเลยเพราะว่าเราไปทำ challenge ของการหงิดอยู่นะครับ challenge ไอ้ Golden Spatula โคตรแบบปวดตับเลยนะฮะแต่ตอนนี้เราสำเร็จ Mission Complete ไปละใครที่เป็นสาวก Carano อยู่นะครับก็มาพร้อมละเออลดลดสักตัวได้ไหมให้ให้กันได้ไหมสักตัวหนึ่งได้ไหมอือจุกจุกเฟนิกคงไม่มีใครบอดโง่เท่าเราแล้วแหละบ้านอื่นเขาสองดงสองดาวกันหมดแล้วคนนี้ทำไมเขาลงหมากโอ้โหซื้อข้างหลังมันเป็นล้านเลย <laughs> อืม คือ จุก จุกแบบลดหมากไม่ได้เลยด้วย อ่ะคิวกอฟมา ผมอาจจะแพ้คลิปได้เนี่ย ตั้งบอร์ดให้มันดีๆหน่อยดิ อ่ะ ไป let's go ความยากของ challenge นี้ก็คือ ทำยังไงให้แม่งแพ้เว้ย และแพ้แบบ แพ้แบบมี wave ให้เล่นเยอะๆอ่ะ นะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ขึ้นเวลให้ไหวเว้ย แล้วก็ไปหาหมากที่ต้องการ แต่เราต้องแพ้ไปเรื่อยๆ การขึ้นเวลไวทำให้เราบอร์ดแข็งเลย พอบอร์ดแข็งเราอาจจะไปฟลุกชนะเขาได้ อืม ฟีนิกซ์แล้วกัน บอกแล้วตอนนี้ก็น่าโง่อยู่ เออ โอ้โห โอ้โห สักตัว โอเค เคลียร์ได้ตัวหนึ่ง เคลียร์ฟลอเรนติโนได้ตัวหนึ่ง เหลือเหลือเจ็ดสิบแล้ว ยาวไป อ่า ข้อดีของเกมนี้ก็คือเราถ้ายังไม่พร้อมเนี่ย เราสามารถ ปล่อยไปก่อนได้นะ ไอเทมยังไม่ต้องรีบกดมาเลือกนะครับ อืม เก็บไว้ก่อน ยอนก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะ เพราะเรามีตัดตัดเลือดแล้วแน่ๆผมว่ายอนน่าสนใจ เก็บไว้ก่อน หรือจะลงเลย ลงเลยจะเก่งไปปะ ย้อน เอาแค่พอประมาณพออย่าไปเก่งมากย้อน ย้อนครับ ย้อนมึงเก่งไปย้อน เกิดมาอีก ย้อนตัดตัดอีกสักตัวย้อนไหนๆก็จะเก่งแล้วเก่งให้เยอะอึ้ง เจ็ดโอเคได้อยู่ ไปโอเคสวยสวยสวย ไปต่อครับไปต่อ มันจะลดเลือดไป ให้เหลือต่ำสุดนะครับ เอาให้เหลือสักแบบ ต่ำเลยอะ่ะ เออ น่าสนใจนะ เก็บไว้ก่อน แต่ผมยังไม่ลงนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเก่งเกิน เอาย้อนลงไปอีกตัวหนึ่ง บีทยังไม่ครบเลยฮะ บีทยังไม่ครบสี่เลยที่ซ้ำ อันนี้ยังไงก็ต้องเป็นตัดเลือดนะครับแต่ถ้าเราหยิบออกมาแล้วเนี่ยไอเทมมันจะเด้งเข้าตัวเลยแล้วบางทีหมากเราอาจจะโหดเกิน เราก็เลยต้องตั้งบอร์ดให้แพ้ไปก่อน โอเคโอเคอู้ยเหี้ยเกือบ เกือบชนะ โคตรเสียวเลย อุ้ยยอนสองดาว งานงอกแล้วยอนสองเนี่ยมีโอกาสที่ยอนจะชนะอันนี้ยอนโหด อืม พี่ยอนผมนี่เฟี้ยวจริงๆเลย แค่ดาวเดียวก็ ตึงจัด อืม ตั้งบอร์ดยังไงดีนะ ได้อะไรมาเนี่ย เคียวเหรอ เคียวก็ได้ ยอนจะเก่งเกินนะเนี่ย ผมว่ายอนจะเก่งเกินไปว่ะ เอายอนออกก่อน เดี๋ยวเก่งเกิน เพราะเราต้องเล่นให้แพ้ เลือดสี่เจ็ดยังเยอะอยู่นะเนี่ย เราต้องลดลงไปต่ำกว่านี้อีก อืม พอเอายอนออกปุ๊บ <laughs> มึงก็ไม่มีอะไรเลย ไม่ตัดหมากได้เลย เออ ตัดได้ตัวนึง โอเค อึ๊บ สิบสี่ ผมน่าจะแพ้ได้อีกสองราวนะครับ ตัดฮิวมา โอ้ มีสองอันเลยเหรอ ตัดเลือดอันเดียวก็พอละ เอาเกาะดีกว่า คิดก่อนนะ ใช้ทอยสองอันได้ ทอยสองอันดี เอาให้อีกนิดแล้วกัน อืม อ่ะ เล่นอย่างนี้ โอเค ปล่อยแพ้ไปก่อน อีกสักสองเวฟ ผมว่าเราแพ้ได้สองเวฟ สิบห้า เชี่ยลดเยอะนะเนี่ย สิบห้า เท่ากับเมื่อกี้โดนไปสิบเจ็ด ผมว่าอาจจะต้องตั้งบอร์ด wave นี้แบบไม่สุดให้มันตัดหมากสักหน่อย แล้วก็ค่อยไปแพ้ใน wave หน้าอีก เอ้ย ค่อยแพ้ใน wave ต่อไป เนี่ย wave เนี่ย แพ้ได้อยู่ หรืออาจจะชนะเลยก็ได้นะ มีโอกาสอยู่ มีโอกาสที่จะชนะเลย แต่ถ้าชนะเลยก็ไม่เป็นไร เราก็แค่เล่นให้มันไม่แพ้ต่อไปแค่นั้นก็ได้อยู่ นาคอสสองตัวเนี่ย ผมถ้าจะเล่นยอนก็ไม่ควรเล่นนาคอสแล้วอะ ไว้หน่อยแล้วกัน ผมว่าตานี้เราชนะแล้ว ดูจากบอร์ดเรา หรือเปล่า ยอมมันโหดมากเลยอะ เออผมชนะละ มา ต่อจากนี้เราจะเล่นไม่ให้แพ้แล้วนะครับ การที่จะเล่นให้ไม่แพ้นั้นเราจะต้องบอร์ดต้องแข็งกว่านี้ ไม่เล่นนาคอนนะ เดี๋ยวหาเคสอีกตัวหนึ่งเราจะได้ทำหกบิต เดี๋ยวเฟี้ยว พี่ยอนผมเฟี้ยวสุดในรุ่นแล้ว ตอนนี้เราจะไม่แพ้แล้วครับ อืมนี่เออ โอเค ยอนสองดาว ถ้าหากว่าได้กรงเล็บใหม่สักอันก็ดีนะ ยอนเราจะได้ซอยเร็วเลย มีใครใช้ยอนไหมมีหนึ่งบ้าน เลือดสิบห้าก็พลิกเกมได้นะ เล่นเป็นเชมบารอนใน Golden Spatula เลยเฮีย อุ้ยของดี ขาดกรงเล็บอ่ะ ได้กรงเล็บมาอีกอันนี้ยอนบอกของของหวานเลย อืมอยากได้ยอน สักหน่อย แม่งเลยไม่มีเลย จะมีใครแรงเบรกปะวะแอบกลัวอยู่นะ ไป เราแค่เล่นให้ไม่แพ้เลยนะครับต่อจากนี้ ยิงขวาก่อนนี้ย้อน ดับเบิลย้อนดับเบิลย้อน อุ้ยแล้วหินเซนกับหินบีส หินบิสดีกว่าว่ะ เราจะได้ไม่ต้องใช้บอดัมอืม เอาหินบิสดีกว่า ไอ้เหี้ยกูขายทำไมเนี่ยกูยังไม่มีเคสเลย โอเคผมคิดออกแล้ววันนี้ combo ของเรามันจะเฟี้ยวขนาดไหน combo สุดเฟี้ยวของเรา มันจะต้องเป็น combo ที่เหล่ท่อและหล่อเท่มากๆผมจะเล่น สองเซน สาม demon แล้วก็หกบีท อืม โคตรเท่ เราไม่ใช้ตัดฮิลนะครับแต่ว่า combo ของเรามันก็รุนแรงเพียงพอกับการตัดฮิลแล้ว หายไปไหนวะ ถ้าจะทำ combo นั้นให้สมบูรณ์เราคงต้องขึ้นเวลเก้าเลย แต่ว่ายังไม่ใช่ในตอนนี้เวลเก้าเดี๋ยวไปเล่นเว็บต่อไปก็ได้ หายไปไหนอะเครสอะ หาเคสไม่เจอว่ะ ยอนก็เหลือแปดตัว เหลือสมุดเขียวสักอัน ทำไร ทำอะไรหืมทำอะไร กูต้องเอาบอดัมมาเล่นก่อนปะเนี่ย หาไม่เจอจริงๆที่เคสกูอยู่ อืม บอดัมแม่งจะโหดหรือเปล่าวะ ตอนนี้เราหกบีทแล้วนะ โอ้พี่บอดัมครอบแล้ว โอ้โหแตกเลยว่ะ เชื่อกูเสือกโหดไง เสือกตั้งบอร์ดแล้วโหดจัด คอมโบนี้แม่งโคตรเท่เลย พี่เคสมาละ ได้ไม่ต้องมีตัวเสลอไปครอบ เอา เอาไม่ออกแล้วอยากได้เคสอีกตัว เดี๋ยวจะต้องเริ่มตั้งบอร์ดเป็น สาม demon ละ combo เราไม่ต้องใช้ตัดเลือดก็ได้นะ เอ้ยไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไร ไม่ต้องใช้เผ่าฟอร์เรนก็ได้นะครับ แต่ตัดเลือดต้องมีนะ <laughs> สมุดตัดเลือดต้องมีนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้ ดวงตาก็ได้ โหดจัด เฮียหาไม่เจอเลยวะ พี่ย้อนพี่ เจอแล้วนี่แหละ สับหมากด้วยความไวแสง ทึบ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  ทึบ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 โอเค full combo ยัดไปก่อนแล้วกันคิดไม่ทันปะ อันนี้อะไรดี บูมติ๊กก็ได้ โหดจัดแล้วหมากเราตอนเนี้ยโหดจัด เป็นหก beast สาม demon สอง saint นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง สับ item ให้มันถูกต้องกว่านี้หน่อย อันนี้ ว่านี้ให้ยอนก็ได้นะ เพราะว่ายอนไม่น่าจะตายง่ายฮะ อะไรดีโอ้มาใจก็ได้ โอ้ไอ้นี่แหละ โดดสักหน่อย แล้วอันนี้ให้เคสดีไม่ต้องหรอกอันนี้แหละดีละอ่ะ โหดละประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำยอนสามดาว จบ ไม่มีผู้ใด ตบกูได้แล้วบอกเลย อืมผียก มาหลอดโดด โอ้โห damage หลักคือมาหลอดซะงั้น สาม demon หก beast แล้วก็สอง saint นะครับ ย้อนสามดาว เลือดแบบว่า จริงๆอ่ะเลือดเราอ่ะสิบห้าเนี่ย ถามว่ามันเรียกได้ว่าเป็น หลอดเลือดต่ำสุดได้ไหม มันก็ได้นะ เพราะว่า สังเกตนะว่า wave ก่อนหน้าที่เราจะเหลือสิบห้าเนี่ย ผมโดนทีเดียวก็สิบเจ็ดเลยนะ มันมีโอกาสที่จะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนะ ทำฉีสามดาวแม่ง ใครเอาฉีไปวะ มีคนกักฉีไว้ตัวหนึ่ง เอาไม่มีนี่หว่า ครบแล้ว ใช่ไหม มันเหลือสี่ตัว โอเค ใช่ แค่นี้ก็เป็น the best the best ของคอมโบแล้ว อืม มาหลอดโดด อือหือ อืม โคตรแรง อืม เวเลส กลับบ่อไหมอ่ะ อืม กลับบ้าน กลับบ้านกับบ่อ โอ้ย บ้านนี้ก็ตบ ยับเหมือนกันนะเนี่ย ตบที่หนึ่งยับเลยว่ะ โอ้ย อย่างงี้ที่หนึ่งจะตายเอา ผมว่าอาจจะได้เล่นอีกแค่ wave เดียวแล้วเนี่ย สอง wave สอง wave เต็มที่สอง wave ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โอเค น่าจะรอดไปถึงยี่สิบหก เรามีโอกาสชี้สามดาวได้อยู่ ถ้าเราไม่ไปเจอทั้งสองบ้านนะ สองบ้านเนี่ย ถ้าเราแบบ ไปเจอทั้งสองบ้านนี้เราตบพร้อมกันเลยนะเนี่ย เพราะงั้นผมว่าเรา หาฉีหน่อยเดียว น้องฉีอยู่ไหนจ๊ะ น้องฉี ไม่เจอเลย สักตัว ไม่ต้องจัดมงจัดหมากแล้ว ยังไงเราก็ไม่น่าแพ้ใคร โอ้แล้วเราเจอ โอ้โห เรียบร้อยจบ จบข่าวพระราชสำนัก เพราะว่าสำรองเจอ บ้านที่สอง โอ้โห เราตบขี้แตกเลยว่ะ <laughs> ไม่มีอะฉีอะ จบแล้ว มันจบแล้ว เออ โหดจัดเลยอะ คอมโบเรา โอ้ ฉีไม่เพิ่มเลยวะ ตึ๊บ ลดเลือดตัวเองให้เหลือจุดต่ำสุดแล้วค่อยพลิกเกมกลับมาชนะแบบหล่อเท่ครับ เป็น combo ที่น่าสนใจนะสำหรับ สอง Saint หก Beast แล้วก็ สาม Demon นะครับผม เออ แต่ก็อย่างว่านะ Beast ยังไงมันก็คือ Beast อะนะครับ แต่หมากมันมันเก่งไง มันไม่มีคนเล่นน่ะ ไอ้เจ้ายอนมันก็เลยสามดาวได้นะฮะ น่าเสียดายนะ ที่เราไม่สามารถลดเลือดตัวเองไปเหลือหลักหน่วยได้ ผมอยากจะทำให้เลือดเหลือหลักหน่วยด้วยซ้ำ แต่ว่า มันโดนทีสิบแปดอย่างเงี้ย โดนทีสิบเจ็ดอย่างเงี้ย แล้วเลือดเราเหลือสิบห้า แล้วกูโดนอีกเวฟกูก็ศูนย์แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอเค ถ้าเพื่อนๆทางบ้านชอบสำหรับคอนเทนต์ของ Carano ก็ฝากกดไลค์กดใจกันด้วยนะครับ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับ
Fearless.